สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะจ๊ะวันนี้นะคะเนเน่พามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันจ้ะคันนี้นะคะเป็นสีบอลเทานะสีที่ลูกค้านะคะ ตามหานะจ๊ะคันนี้ได้หน้าตัวหน้ารถนะคะ ที่ลูกค้าถามหากันบ่อย และเม้นทุกเม้นในคลิปเนเน่เลย นั่นคือหน้าร็อกโคนะคะ ว่าเมื่อไหร่จะมีเข้ามาตอนนี้มีเข้ามาให้แล้วนะจ๊ะใครที่กำลังตามหานะคะ รีบมาจับรีบมาจองรีบโทรหาเนเน่เลยนะคันนี้รถปี สองพันยี่สิบ นะคะที่รักจ๋าให้ดูที่ตาไฟค่ะ ตาไฟดวงใหญ่ๆนะคะ ใสๆเลย ไม่มีขุ่นไม่มีเหลืองไม่มีหมองนะจ๊ะและที่สำคัญด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ ตกแต่งด้วยโครเมียมและตัดด้วยสีดำนะคะ ใครที่กำลังมองหาใครที่สนใจ รีบค่ะรีบค่ะ ก่อนที่น้องจะไปก่อนนะคะ คันนี้ถ้าเปิดถ้าเปิดโปรจองบอกเลยว่าราคาดีแน่นอน เพราะว่าถ้าดูมาจากในคลิปนี้ค่ะเนเน่เปิดโปรจองให้แค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เปิดโปรจองให้แค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้น อยากได้รีบทัก รีบโทร รีบจองค่ะ คันนี้กระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ และที่สำคัญมีสีดำตัดอยู่ที่ด้านล่างนะจ๊ะ คันนี้นอกจากจะได้ยางใหม่แล้วนั้น เดี๋ยวเนเน่ติดฟิล์มให้ใหม่ด้วยรอบคันค่ะ คันนี้มีคิ้วมาให้แล้วนะ สวยๆเลย มีที่กันเล็บที่เปิดรถที่เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถนะคะ นี่คันนี้นะคะได้เป็นเบาะผ้านะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ เกียร์เป็นเกียร์กระปุกหก speed ทุกคนจ๋าและที่สำคัญนี่ ที่บังแดด พลาสติกยังไม่แกะพลาสติกยังไม่แกะเลย ใครได้คันนี้ไปนะเนเน่บอกเลยว่าคุ้มมากๆ และที่สำคัญนี่ ประตูรอยอาร์ค ยังมีอยู่ ยังมีอยู่สวยๆเลยนะคะ คันนี้เป็น smart cab ด้วยนะคะ cab เปิดได้นี่นะจ๊ะคันนี้อย่าเพิ่งตกใจกับฝุ่นเปิ่นเขาเพราะว่าคันนี้รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนั้นแล้วจองแต่รถเข้ามาแบบนี้นะคะเนเน่บอกเลยว่าทำความสะอาดให้แบบสองชั้นสองเด้งขึ้นไปเลยนะคะ ล้างทำความสะอาดพ่นยาฆ่าเชื้อให้ด้วยเพราะช่วงนี้นะคะ ด้วยสถานการณ์โควิดนะจ๊ะที่รักจ๋านี่ให้ดูรอบคันเลยนะคะ สวยมากจริง สีคันนี้นะคะ สวยมากๆด้านหลังนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้แล้วนะคะ ด้านตับตรงนี้เป็นสีดำตัดกับตัวรถนะคะทำให้เขาดูเท่ดูมีระดับขึ้นไปอีกนะคะป่ะเดี๋ยวเนเน่จะพาไปดูด้านในและฝั่งของคนขับเพราะเดี๋ยวเนเน่นะคะ จะไปเปิดห้องเครื่องให้ทุกคนได้ดูนะคะ เวลาเราซื้อรถเราต้องดูให้ครบนะทุกคนนะ เดินดูด้านนอกดูด้านในแล้วก็ต้องดูที่ห้องเครื่องด้วยป่ะเดี๋ยวเนเน่เปิดห้องเครื่องสักนิดนึงก่อน เออ มาจากตามเนเน่มาดูห้องเครื่องเลยค่ะคันนี้นะคะ ว้าว นี่เลยจ้า ห้องเครื่องสวยๆเลยนะคะทุกคนค่ะ คันนี้มี เอ บี เอส มาให้แล้วนะ คันหน้าเดิมๆ ไม่มีบิด ไม่มีโค้ง ไม่มีงอนะคะ ฝากระโปรงรอยอาร์คนะคะ ยังอยู่แผ่นเพจสติกเกอร์มอกนะคะ ยังอยู่ครบเลย ใครที่สนใจคันนี้อย่างที่เนเน่บอก รีบโทรเข้ามา ไม่ว่าจะทักไลน์โทรเบอร์นะคะ รีบหยิบโทรศัพท์โทรเข้ามาอยากได้รีบจองนะจ๊ะ วันนี้จองแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้น เดี๋ยวขอปิดฝากระโปรงก่อนแป๊บเดียว นี่นะคะ วันนี้คันนี้คือคลิปสุดท้ายของเนเน่แล้ว ไม่ได้จะจากไปไหน แต่วันนี้ขอไปพักไปวอร์มเสียงกันก่อน พรุ่งนี้เจอกันใหม่ ใครอยากดูคลิปรีวิวของเนเน่อยากเป็นกำลังใจให้เนเน่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้เนเน่ด้วย วันนี้เสียงหายแล้วจริงๆ วันนี้ถ่ายไปประมาณ ยี่สิบกว่าคัน เพราะฉะนั้นขอกลับบ้านไปนอนก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ อำลาแบบพี่เบิร์ด
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองนะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ